สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci วันนี้เราก็อยู่กับเกม Open World mmorpg แนวจอมยุทธกำลังภายใน Sword of Justice โดยเกมนี้ครับเป็นแบบ cross platform เล่นในทั้งบนมือถือและบน PC ภาพสวยระดับ Triple A แบบสวยตาแตกเลยอะการแอคชั่นท่วงท่าพลิ้วไหว ไม่แข็งทื่อเป็นก้อนหิน บอกเลยว่าโคตรมัน รวมถึงมีอาชีพแปลกๆ ที่ไม่เคยเห็นในเกมจอมยุทธที่ไหนมาก่อน ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นจอมยุทธที่ออกเดินทางในโลกกว้างสุดตระการตา สัมผัสเรื่องราวสุดเข้มข้นพร้อมเรื่องเนื้อเรื่องของตัวเอง ที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้จากการตัดสินใจพูดให้ถูกก็คือการตัดสินใจส่งผลต่อเนื้อเรื่องครับ เกมนี้โดดเด่นด้วยระบบ เอ ไอ โดยมีระบบ เอ ไอ ที่ทำให้เราสร้างตัวละครได้อย่างละเอียดยิบเลย สามารถอัปโหลดรูปภาพตัวเองก็ได้ หรือใช้คำสั่ง prompt ครับในการ generate ตัวละครขึ้นมา อีกทั้ง เอ็น พี ซี ครับยังตอบโต้ได้อย่างมีชีวิตชีวา การพูดจามีการขยับปาก มีท่วงท่า และรูปลักษณ์ตัวละครที่หลากหลายสุดๆอะขนาดคนแก่ยังแก่สุดๆเลย นอกจากนี้ครับระบบ เอ ไอ ยังมีบทบาทในการวิเคราะห์แนวทางการเล่นของผู้เล่น เพื่อนำเสนอ quest ต่างๆ อีเวนต์ หรือแม้กระทั่งปรับระดับความท้าทายให้เหมาะสมรายบุคคล ใครฟังมาถึงตรงนี้ครับ สนใจสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ยิ่งลงทะเบียนเยอะก็ยิ่งแจกเยอะนะครับผม ในวันนี้ครับผมจะมาเล่นเกมนี้แบบ สิบ ชั่วโมงเต็มๆ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับ เริ่มแรกก็ต้องมาสร้างตัวละครกันก่อน ใน patch นี้ครับมีหกอาชีพด้วยกัน อาชีพแรก Night Waker ครับ เป็นสาย damage ครับ ใช้กระบี่ มีความคล่องตัวและการโจมตีที่สูง อาชีพต่อไปครับ Ironclad หรือสายหมัดนั่นเอง มีพลังป้องกันที่สูงครับ แล้วก็ damage ประมาณหนึ่ง Bloodstorm อาชีพที่ใช้หอกครับ มีพลังป้องกันและการโจมตีที่ค่อนข้างสูงครับ อาชีพต่อไป Celestitude หรือกระบี่พิณใช้ทั้งกระบี่ทั้งพิณเลยครับ มีระยะยิงที่ไกลครับ damage ที่สูงและความคล่องตัวที่สูง อาชีพต่อไป Silk หรือผู้ใช้ริบบิ้น เป็นสาย support ครับ สามารถโจมตีระยะไกลได้ และอาชีพสุดท้ายนูมินา ผู้สามารถอัญเชิญวิญญาณออกมาได้ เป็นทั้ง damage โจมตีไกลและ support ซึ่งผมก็จะเลือกอาชีพนี้แหละครับ ถึงคราวแต่งตัวละคร ในเกมนี้ตัวละครค่อนข้างละเอียดยิบและสวยมากๆ อยากให้ mood tone ไปทางไหนทำได้หมดเลยอะทรงผมก็มีให้เลือกอย่างหลากหลาย หุ่นเหินในภาพรวมก็สามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระ และแน่นอนในเกมนี้ครับ เราสามารถอัปเดตรูปของเราครับ ให้เกมสามารถ generate หน้าตาของเราครับ ลงไปในตัวละครของเราได้ด้วย นี่จ้า ผมเองเวอร์ชันผู้หญิง สวยปะลองอัปเดตในเวอร์ชันผู้ชายบ้างดีกว่า หล่อ สุดๆ ไปเลยอะนอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถใส่คำสั่งครับ ให้ เอ ไอ generate หน้าตาตัวละครออกมาได้ จะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ครับเช่นจะเป็นเจ้าหนูขี้แยหญิงสาวผู้ทรงพลัง ริมฝีปากเล็กแบบเชอรี่ และเมื่อเราได้รูปร่างหน้าตาที่โอเคแล้ว เราสามารถปรับแต่งส่วนต่างๆ ย้ำว่าส่วนต่างๆครับ ได้อย่างละเอียดยิบเลย ส่วนหน้าผากคิ้ว ลูกกระตา ปรับแต่งได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเลื่อนขึ้นซ้ายขวา จมูกความโด่งเดิม ริมฝีปาก การทำ makeup ก็ละเอียดไม่แพ้กัน รวมถึงดวงตาด้วย บอกเลยว่าเด็ดสุดๆ ปรับได้ยันแสงสะท้อนในดวงตา ปรับแต่งได้ตามต้องการแล้วก็ไปลุยกันได้เลย เข้าเกมมาแล้วจ้ากำลังฝึกวิทยายุทธอยู่แหละ ในเกมนี้ครับพอมี cutscene บางทีจะมี action ให้เราเลือกกดด้วยครับ ซึ่งการกดแต่ละครั้งจะส่งผลต่อการเล่นของเราด้วย และแน่นอนสู้ไปสู้มาเราเป็นลูกศิษย์ก็ต้องพ่ายแพ้ไปครับ อาจารย์เก่งขนาดนี้เลย อันนี้ก็จะเหมือนโหมด tutorial ครับ ให้เราบังคับการกดซ้ายขวาสไลด์น้ำแข็งที่อาจารย์สร้างขึ้นมา บอกเลยเราเป็นตัวเอกก็ไม่ใช่ขี้ๆครับเหินเวหาอลังการสุดๆไปเลยอะเกมนี้ถึงเมืองใหญ่แล้วจ้าตัวละครพลิ้วไหวไม่เก้งก้างเลยครับซึ่งเกมนี้จะอำนวยความสะดวกด้วยการกดปุ่ม Navigator หรือจะเดินเองก็ได้ครับ และแน่นอนในเกมนี้ครับบทสนทนาจะมีตัวเลือกให้เราเลือกด้วย ซึ่งการเลือกแต่ละครั้งจะส่งผลต่อเนื้อเรื่อง เลือกไปแล้วจะมีเอฟเฟกต์ผีเสื้อบินมาด้วยเหมือน Butterfly Effect เดินไปเดินมาเมากลิ่นน้ำหอมเฉย ซึ่งแน่นอนเกมนี้เขาใช้ระบบ เอ ไอ ครับ การพูดจามันก็จะมีการขยับปากไปมาด้วยสมจริงสุดๆอะและใน map ระหว่างเดิน quest ก็จะมีแสงประกายให้เรากดสำรวจได้ด้วย อย่างอันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ข่าวครับ ก็จะมีหัวข้อข่าวน่าสนใจเต็มไปหมดเลย โดยเราสามารถส่งผลงานข่าวไปได้ด้วย นี่มียูทูบเบอร์คนหนึ่งมาเล่นตัวจริงน่ารักมากชื่อบอส <laughs> คนอ่านงงไปเลย <laughs> เราส่งข่าวนะเดี๋ยวว่าเขาจะอัปเดตขึ้นมาหรือเปล่าทำ quest ต่อไปเรื่อยๆครับ อันนี้เขาจะสอนปลดล็อกฟังก์ชันใหม่แสวงพลัง ก็จะเห็นไปหมดเลยครับว่า quest อยู่ตรงไหนบ้างรวมถึงตัวละครหรือ เอ็น พี ซี ที่สำคัญ หรือแม้กระทั่งสมบัตินะครับทำให้เราหาอะไรง่ายๆขึ้น และเกมนี้ครับนอกจากเป็น Open World เราสามารถสำรวจตามสถานที่ต่างๆ ได้ อย่างที่ผมลองมาตีกลองครับ ก็ได้สมบัติที่แอบซ่อนไว้เจอเนื้อเรื่องหลักใหม่เจอตัวร้ายหน้าตาอ้วนฉุซึ่งตรงนี้ครับก็สอนให้เราใช้ skill กดปุ่มโจมตีต่างๆครับ กด auto ไม่ได้นะครับ ต้องกดด้วยมือเท่านั้น แต่บอกเลย combo สนุกมากๆครับ เจอตัวที่เหมือนเป็นบอสใหญ่เขาสอนให้เราหลบหลีกมากขึ้นครับนะแล้วจ้าพบเฒ่าแก่เหลียง เห็นไหมครับว่า เอ็น พี ซี ของเขาไม่ได้หน้าตาเหมือนกันหมดเลย อย่างคนแก่หรือคนมีอายุครับ ก็ดูมีอายุจริงๆอ่ะ สุดยอด เดินทางไปหาศิษย์พี่ที่เรือสำราญมอบจดหมายเชิญให้ศิษย์พี่จากอาจารย์ และแน่นอนบทบาทตัวเอกครับ มีคนมาบุกในเรือเราเฉย มีคนมาบุกเรือ
刀剑无眼，
มาแด้ฮึบ
我们只需一边躲避。
อุส
二位当心。
อุส อุสศิษย์พี่เดี๋ยวศิษย์น้องจะจัดการเองฮ่าอุ๊ยอันนี้เขาจะสอนปะอ๋อ
真的是将，你从哪里招惹来？
มันมี skill เสริม ใช้พลังลมพลังไฟ อย่าบอกนะเราใช้พลังลมผลักปะเนี่ยพลังลม บุ้ม <laughs> มันจะตายแล้ว ศิษย์พี่หายไปไหนทำไมเหลือแค่กูคนเดียวเออเออเออบึ้มโอ้โหใช้มือใช้มือเปล่ารับ เรานี่คือจอมยุทธสุดๆ บัมภารกิจสำเร็จเฉย เรียนรู้ skill ใหม่ เงาตามธุลี ตอนนี้ skill ก็จะค่อยปลดมาเรื่อยๆตามเนื้อเรื่องครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ริมแม่น้ำครับ เจอกับช่างตีเหล็ก บึกบึนสุดๆไปเลยอะในตอนนี้ครับเขาจะสอนให้เราใช้ skill เสริมครับซึ่ง skill เสริมตรงนี้ครับจะทำให้เราผ่าน quest ต่างๆ ว่าจะเป็นใช้ธาตุน้ำธาตุไฟ อย่างนี้ครับใช้ธาตุไฟเผาเหล็ก ซึ่ง skill เหล่านี้ครับจะออกมาเรื่อยๆครับหากเราทำ quest พิเศษสำเร็จในเกมนี้ครับยังมีกิมมิคอื่นๆอีกด้วยมีทุกคนได้ยินเสียงปะ
不语。
เขาร้องเพลงเหรอระหว่างซักผ้า
桃源仙子不须夸，
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
问道唯在一片花。
เออ
何似浣纱
หุย ว้าวเป็นความสำเร็จด้วยได้รับ
寺畔初云。
เพลงซักผ้า <laughs> น่ารักดีนะในตอนนี้เขาสอนให้เราติดตั้งแผง skill ครับซึ่งจะตีด้วยมือก็ได้ หรือกดปุ่มเดียวสามารถออกได้หลาย skill ทำ quest หลักกันต่ออยู่ได้ขี่นกกระเรียนเหินหาวเฉย เรียนรู้ skill ใหม่จากศิษย์พี่ปลดล็อกฟังก์ชันอัปเกรดกำลังภายใน ซึ่งก็จะเหมือน rune ที่ใส่ในกับตัวละครครับ เพื่อเพิ่มค่า status ต่างๆ เดินทางกับศิษย์พี่มาพอสมควร ได้ศิษย์พี่มาเป็นคู่หูเฉย ซึ่งในเกมนี้ครับเมื่อเรามีคู่หูมากขึ้น เราสามารถนำ skill ของคู่หูครับมาติดตั้งไว้ใช้ได้เลย แต่เราต้องเลือกครับว่าใช้ skill ของเราหรือ skill ของคู่หู ซึ่งจริงๆแล้วนอกจากเราจะได้เรายอดฝีมือหรือคู่หูจากกิจกรรมครับ เราสามารถกดสุ่มกาชาได้ด้วย โดยตู้จะแบ่งเป็นสองตู้ ตู้การันตีหน้าตู้ และตู้ธรรมดา สู้สามารถกดดูได้ครับว่ามีโอกาส drop เท่าไหร่ ได้ศิษย์พี่มาเป็นคู่หูแป๊บหนึ่ง มีคนมาหาเรื่องเฉย อ๋อ นี่ฮิว เนี่ยฮิวตัวเองเห็นนะ ฮิวศิษย์พี่มันฮิวตัวเองทำลายเกาะด้วย เกาะแตก มึน มึนงงละดิทำไปสักพักครับปลดล็อกฟังก์ชันใหม่แฟชั่น มี skin แฟชั่นให้ซื้อเต็มไปหมดเลย สามารถใช้หยกซื้อได้ พูดถึงชุดแฟชั่น ชุดแฟชั่นก็มาเลยครับทำ quest ไปเรื่อยได้ชุดแฟชั่นฟรีด้วย จัดไปเลยชุดสีม่วงสุดเซ็กซี่ มีสิ่งมงคลหรือสัตว์ขี่ต่างๆ ใช้แล้วก็รู้เลยครับว่ารวย นอกจากนี้ยังมีสัตว์เลี้ยงให้ซื้ออีกด้วย เป็นน้องแมวแล้วน้องหมา มีหลายแบบให้เลือกให้สะสม และเกมนี้ครับเวลาเติมคุ้มสุดๆอะครับเพราะว่าเติมเงินครั้งแรกก็สามารถได้รับคูณสองไปเลย รวมถึงมีสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย เช่นการเติมเงินครั้งแรก นอกจากนี้ครับในเกมนี้ยังแจกของต่างๆ มากมาย เช่นบันทึกยุทธภพยิ่งถ้าเราเก็บเลเวลไปเรื่อยๆครับ ความขึ้นหน้ามากขึ้น ก็รับของ item มากขึ้นแบบฟรีๆ อย่างอันนี้ครับแจกคู่หูสีทองด้วยทำ quest กันต่อ ติดขี้เกียจนิดหน่อย เจอ เอ็น พี ซี หนุ่มหล่อคนใหม่ เขาจะให้บริการสัตว์ขี่หรือม้านั่นเองครับ ซึ่งในเบื้องต้นครับจะมี สาม สี สีน้ำตาล สีดำ และสีขาว ลองขี่ม้าแล้ววิ่งเร็วขึ้นสุดๆอ่ะ โดยเราสามารถจูงม้าได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าพอมีม้าแล้วทำ quest ไวสุดๆอ่ะ แป๊บเดียวถึงที่หมายแล้ว นอกจากนี้ในเกมนี้ครับยังใส่ใจระบบ community สุดๆเลย ว่าจะเป็นการแชทหน้าโลก กิลด์โพสไทม์ไลน์รวมถึงพูดคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เราพบเจออีกด้วย ซึ่งในเกมนี้ครับเราสามารถพูดคุยกับ เอ็น พี ซี เป็นเสียงพูดได้ด้วยล่ะ เธอว่าฉันสวยไหม
เธอว่าฉันสวยไหม สวยสิ ถ้าอย่างนั้นเราควรจะเป็นเพื่อนรู้ใจกันแน่นอน
ได้เลยเพื่อนกันตลอดไป
ดีเลยตอนนี้เราคือเพื่อนกันแล้วต่อไปมีอะไรก็บอกกันนะ
น่ารักอ่ะ และเมื่อเล่นไปสักพักเราจะได้ของมาอัปเกรดอุปกรณ์ อัปเกรดไปเลยใช้ตั๋วเงินจึงมาอัปเกรดครับ อุปกรณ์ของเราครับก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ปลดล็อกระบบกิลกดตรงนี้เลยจ้า ก็เลือกเลยครับว่าจะเข้ากิลไหน เมื่อเข้ากิลมาแล้วครับจะมีฟังก์ชันต่างๆ มากมายเลย สวัสดิการกิลมีหลายฟังก์ชันมาก อย่างเช่นร้านค้ากิลเมื่อได้แต้มกิลมาก็สามารถมาแลกซื้อของได้ ถ่ายทอดพลัง ก็เหมือนถ่ายทอดพลังเพื่อรับ อี เอ็กซ์ พี ครับ สามารถทำได้วันหนึ่งต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งคน และเมื่อกดถ่ายทอดพลังครับ ผู้เล่นจะถูกว้าไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง เพื่อนั่งสมาธิถ่ายทอดพลัง การกดไล่รับเงินปันผล การแจกอั่งเปา buff ต่างๆของกิลที่เมื่อจะสูงขึ้นเมื่อเลเวลของกิลมากขึ้น กิจกรรมของกิลต่างๆ อันนี้ก็จะปลดล็อกตามระดับเลเวลและตามวัน กิลลีกหรือสงครามกิลซึ่งจะเปิดเฉพาะวันเวลาที่กำหนดและกิจกรรมอื่นๆที่สามารถลงพร้อมกับสมาชิกในกิลได้นั่นเอง มีประกาศสงครามกับกิลอื่นด้วยนะ นอกจากนี้เกมนี้ครับยังมีการลง dungeon อีกด้วย มี dungeon หลายแบบเลย สามารถปลดล็อกตามระดับเลเวลวินี่ไงมาแล้วได้ห้องแล้วโว้ย โอเค ทุกคนเหมือนจะให้เรานำทุกคนดูนิ่งมากจ้าไม่รู้เหมือนกันว่าถูกต้องไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกต้องไหมด้วยปึ๊บ ปึ๊บไอตัวนี้เหมือนจะเป็นหัวหน้าใหญ่ลุมจ้ะลุมเข้าไปเลย ลุมไปเลยเข้าไปในนี้เหรอ
画的似乎是这里的山水，
อะไรมันดูมืดๆเฮ้ย
这周围的湖水不正是方才那幅画里的景色吗？
เย็ด
这
อยู่ในภาพวาด
或许不是。
ก็ยังสู้ได้เหรอเป็น เออเจ๋งว่ะ อุ้ย ลนอ้าวตายห่าไปเลย ไม่รู้ว่ามันต้องกระโดด โอเคนะครับ บอกแล้วว่าเกมเนี้ยมัน auto ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ auto นะแค่ไม่ทราบ ได้ของ ได้ เอ็กซ์ พี นี้ได้ของมาเลยสีดงสีแดง นอกจากนี้พอเล่นไปสักพักครับ เราจะมีคฤหาสน์หรือบ้านด้วย กดตรงนี้เลยจ้าพอกดไปแล้วแค่พูดคุยทำ quest นิดหน่อยอ่ะเขาจะให้เราซื้อโฉนดที่ดิน มีแปลนบ้านให้ซื้อด้วยครับ ซึ่งสามารถใช้โยกแบบผูกซื้อได้ กดกลับคฤหาสน์ไปที่บ้านกันเลยดีกว่า บินไปเลยจ้า นี่ก็คือพื้นที่บ้านของเราครับ เบื้องต้นเขาจะสอนให้เราครับว่าสร้างยังไง ระบบบ้านนี้ค่อนข้างอิสระครับ บอกเลยว่าตกแต่งได้หมดอะถ้ามีเงินเหลือ ตกแต่งได้ยันภายในเลย สามารถเลือกตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้เลย นอกจากนี้ในเกมยังมีระบบเพาะปลูกด้วย และเมื่อพืชโตเต็มที่ครับ เราสามารถเก็บเกี่ยวได้ โดยพืชที่ได้มาครับ เราสามารถเอาไปขายที่ตลาดได้ด้วย บอกเลยว่าบ้านและฟาร์มในเกมนี้ไม่ได้มีไว้เฉยๆ แต่เอาไว้ขายของให้กับผู้เล่นได้ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานไม่มากก็น้อยครับ ใครที่อยากเล่น Sword of Justice อดใจรอกันหน่อย แต่ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ว สามารถลงทะเบียนที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ใครชื่นชอบกัน สนใจข่าวสารอัปเดตเกมใหม่ๆ สามารถกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แชร์เป็นกำลังใจได้เลยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ